Vision Pro คืออะไร Apple ไม่จัด Vision Pro ว่าเป็นแว่น VR AR หรือ MR ที่มีคู่แข่งมากมายในท้องตลาด แต่จำกัดความว่ามันคือ Spatial Computer รุ่นแรกของ Apple คือคอมพิวเตอร์แบบสวมศีรษะที่สามารถแสดงภาพแบบดิจิตอลเข้ากับโลกจริงได้แบบเรียลไทม์ซึ่งสามารถใช้ทำงานและความบันเทิง โดย Apple ไม่อยากใช้คำว่า VR หรือ AR แต่จาก Presentation ที่เราได้เห็นไป มันคือแว่นที่เอาเทคโนโลยี VR และ AR เอาไว้ในอุปกรณ์เดียวกัน เพราะมันทำได้ทั้งการประสานภาพดิจิทัลเข้ากับโลกจริง เหมือนแว่น AR และการเข้าสู่โลกแบบดิจิทัลโดยที่ไม่เห็นโลกจริง แบบแว่น VR ก็ได้ Vision Pro เป็นแว่น MR ที่ทำงานได้ด้วยตัวเองไม่ต้องเสียบ PC หรือใช้คู่กับมือถือ เพราะได้ใช้ชิป M2 สำหรับการประมวลผลทั่วไป และยังมีชิป R1 ที่ถูกออกแบบมาสำหรับการประมวลผลกล้อง เซ็นเซอร์ ไมโครโฟน